ZX25 สี่สูบใช่ไหม
สี่สูบ
โคตรหวานมา7,500แล้วแม่ชงหน้า upside down พอไปดับกันลมมาอีกตุดมดมาอีก shifter up down เลยไหมไทซ่านี่
แต่รถคุ้ม ใช่ฟรีค่าจัดค่าโอนก็ฟรีพรบก็ฟรีส่งรถก็ส่งให้ฟรี
เฮ้ยพี่พิม
ฮะ
ZX25 เหรอ
เออ
อุ้ยตัวนิยมมากเลยนะพี่ตัวเนี้ยสี่สูบใช่ไหม
สี่สูบ
อุ้ย
เออ
250สี่สูบ
ใช่แต่จะบอกว่ารอส่งมอบแล้ว
วู้ ใช่เหรอผ่านเรียบร้อยเหรอ
เออไม่ใช่รถเข้าใหม่นะเออผ่านเรียบร้อยแล้ว
ขอฟังเสียงได้ป่ะพี่เขาเรียกว่า250
เออ
cc สี่สูบ
สี่สูบ
นิดนึงนิดนึงอะ อุ้ยโคตรหวาน
โคตรสุดอะแล้วไม่โคตรน้อย
อุ้ย มา7,500 อุ้ย
7,500 ไม่น้อย
อุ้ยพี่อันนี้อะไรละแม่
และแบร์
เฮ้ย
มาเรียบร้อย
ชงหน้า upside down
อัพไซด์ดาว
ลูกความเบรก1 2 3 4พี่สีลูกสูบหนึ่งพอด
สีลูกสูบดึงพอดเออ
อุ้ย โคตรเท่อะ
และท่อปลายดาบ
อุ้ยพอไปดับหล่อๆเลยตรงรุ่น
เออหล่อๆเลย ดูสลากด้วย ZX25
ใช่ปะ
เออ
อุ้ยกันลมมาอีก
กันลงมากับรถ
ตุดมดมาอีกไทซ่าอีก
ใช่ท้ายสั้นอีก
แม่งคุ้มเกินพี่อุ้ยมี shifter up down เลยไหมพี่
คือคุ้ม ใช่ up down เลย
เดี๋ยวโด up down เลยไอ้ว่าไม่แทบจะไม่มีรุ่นไหน
เออ ใช่
up down
ใช่
ตัวนี้คันเร่งไฟฟ้าไหมพี่
คันเร่งไฟฟ้าอีก
เว้ยนุ่มๆจัดนะพี่
ดีมีกาด้วย
อ๋อมีการแฮนด์การเบรกด้วยใช่ปะโคตรเท่อะพี่
เออ สองฝั่ง
เขียนหน้าแต่ง อุ้ย
คนหล่อ
โคตรหล่อ
อุดกระจกก็แต่งมาเรียบร้อยเออ
ใช่ปะพี่ขอเข้าได้ปะพี่
ได้ลองดิ
อุ้ยผมสูง160นะ เฮ้ยพี่เข้ากันเลยปลายเท้าถึงสองข้างเลย
ไม่สูงนะ ก็
โคตรเท่อะ
ขับได้อะ
อุ้ยแม่งหล่อจริงถ้าผมบอกแบบโอ้ยคุณเร็ว200แม่งถึงไหมตัวนี้200เนี่ยถึงเนาะถ้า
รถ
remap ดีๆเนาะ
ถึงไกลๆอะ
สุดจริง
ไม่หนักใช่ปะ
ไม่หนักไม่หนักไม่หนักกำลังดีเลย
กำลังดี
ตัวนี้นะโอ้ยโคตรชอบอะพี่ค่าตัวที่ลูกค้าได้ไปคือผ่านเรียบร้อยนะคันนี้
ผ่านเรียบร้อย
อายว่าลูกค้าได้รับรถดีแน่นอน
ใช่
ไมล์โคตรน้อยสภาพโคตรดี
ไม่ก็น้อย
บิดติดมืออีก
มีติดมืออีกใช่
เทคโนโลยีล้ำๆเลย
ครบทุกอย่างครบเครื่องคันนี้
แล้วก็มีโหมด F แล้วก็โหมด L อีกโอ้โห
ใช่
สุดเกิน
คือสวย
ค่าตัวเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ค่าตัวอยู่189,000
189,000 บาท
ใช่
ได้รถสภาพเทคโนโลยีเต็มๆนี่นะพี่โอ
เออ ใช่
้
รถสภาพแบบมือหนึ่งเลยกันคันนี้เออ
ใช่ปะตัวนี้ฟรีดาวน์ไหมพี่
ฟรีดาว
ผ่อนประมาณเท่าไหร่นะ
ผ่อนอยู่ประมาณ5,100
5,100เอง
เออ
ลูกค้าคือผ่านเรียบร้อยแล้วตัวนี้ใครที่บอกว่ากำลังอยากได้ตัวนี้นะรอคันใหม่ได้เลย
ใช่ ใช่เราคันใหม่ได้เลย
แล้วของเรามีรู้สึกว่า ZX25 มี 3-4 คันในร้านนะพี่ตอนนี้แต่ว่าคันนี้ไป1คันละ
ใช่ใช่ คันนี้ไปแล้ว
สภาพสวยเลยอาจจะว่าโชคดีกับลูกค้าจริงๆนะเพราะว่าสภาพแม่งสวยจริงกิฟจัด
รถสภาพสวยกิฟเลย
บิดติดมือจัดไม่น้อยอีกโอ้ย
ใช่
ยางหน้าหลังเต็มๆเลยนะพี่เนาะ
ครบแล้ว
สี่สูบ
คันนี้
แล้วของเราบริการมีอะไรบ้างพี่ที่ลูกค้าอยากอย่างเช่นคันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
ลูกค้าคนนี้ออกไปได้บริการอะไรบ้างพี่
อ่ะ ฟรีค่าจัด
ค่าจัด
เออ
ลูกค้าไม่ต้องเสียเลยค่าจัดไฟแนนซ์นะพี่ประมาณ
ใช่ ใช่
15,000 นะ
ไม่ต้องเสีย
เฮ้ยแล้วค่าโอ อ่ะ
แล้วก็ค่าโอนก็ฟรีภาษีใช่โอนฟรี
โอ้โหแล้วพวกค่าภาษีพรบล่ะ
ภาษีพรบก็ฟรีเราต่อให้
ตัวฮันต่อยฟรีอีก
ใช่
โอ้โหและจัดส่งเรื่องจัดส่งอะพี่
ส่งรถก็ส่งให้ฟรี
ส่งฟรีอีก
เอออยู่จังหวัดไหนก็ฟรีหมด
เอาไงว่าทั่วประเทศไหมพี่
ทั่วประเทศไทย
อุ้ยจริงดิ
ใช่
โอ้โหคุ้มจัดเอาไว้ว่าลูกค้าแม่งคุ้มเลยไม่ต้องเสียอะไรเลย
เออใช่ไม่ต้องเสียอะไรเลย
โอ้ สุดเกินแล้วเรามีรุ่นอื่นไหมพี่
รุ่นอื่นก็มี
ก็คือเอาไงว่ารุ่นนี้แค่รุ่นที่สวยเราก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าดู
เออ ใช่ รุ่นที่แบบนิยมแล้วกันเออนิยม
นิยมแล้วกันเนาะโอ้โหแล้วก็แต่ว่าเรามีทุกรุ่นเลยนะพี่เนาะ
ใช่มีทุกรุ่นเลย
ตั้งแต่150
150 ยันตัวพัน
ถึงพัน ตัวพันเลยมีเกือบทุกรุ่นจริงๆเลย
เออ ใช่เกือบทุกรุ่นเลย
และของเราในร้านเรามีประมาณเกือบ500-600 กว่าคันใช่ปะ
ใช่เกือบ 500 กว่าคันใช่เกือบทุกสาขา
รวมทุกสาขาใช่ไหมพี่ หลักๆประมาณ7สาขาเนาะที่มีสาขาอะไรบ้างนะพี่เชียงใหม่ปะ
7สาขา จะมีเชียงใหม่
เชียงใหม่ภูเก็ต
ภูเก็ต บางปิ้ง
บางปิ้ง
แล้วก็ไอ
พหลโย นครชัยศรีก่อนนครชัยศรีแล้วก็
นครชัยศรีเออ อ้อมน้อย
อ้อมน้อยอีกไล่ขิงอีก
แล้วก็ เออ
พหลโยธิน32อีกโอ้โห
ใช่ เยอะ
แล้วก็นี่พุทธมณฑลสายสี่อีก
ใช่ตรงนี้อีก
โอ้ยเยอะจัด
เยอะ
รวมทุกสาขาคือ 500-600 กว่าคันเอาไงว่ารุ่นที่ลูกค้านิยมมีแน่นอนไม่ว่าจะ
ใช่ มีแน่นอน
X Max Forza Sport Naked Touring มีหมด
ใช่ ครบหมดทุกคันใช่อยาก
สุดเกิน
เข้ามาดูได้เออ
ใช่ปะ ก็วันนี้ครับที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือ2นึกถึงพี่ฟิล์มและพี่เด่นได้เลยใช่ปะหรือว่านึกถึงร้าน
ใช่
BY นะวันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือ2ก็นึกถึงร้าน BY ได้เลยเนาะของเราคุ้มจัดเนาะ
ใช่ ผมจัด
หุ้ยสุดยอด
เออ
ช่วงท้ายพี่อยากจะฝากอะไรกับ FC บ้างไหมพี่
ก็อยากได้รถดีก็ต้อง BOY เออ
BY เนาะ รถดีรถไวรถสวยมา BY นะฮะ
ใช่
ไอ้ว่าค่าบริการต่างๆลูกค้าไม่ต้องเสียเลย
ใช่
ไอ้ว่าอยู่ที่เครดิตเท่านั้นเครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์
ใช่ เอาไปเลยฟรีดาวน์
โอเคนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะพี่ฟิล์มกับพี่เด่นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ
ใช่